สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะส่งพ่วงรถไถรุ่นไม่ดำเพลากระบะนะครับ ตัวนี้มาส่งลูกค้าทางจังหวัดโคราชนะครับ ชุมพวงนะครับอำเภอชุมพวงนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างนะครับ1.70 เมตรนะครับ ยาวจากนี้ถึงนี่นะครับ3 เมตรนะครับคอกสูงที่ 1 เมตรนะครับ สามารถเปิดข้างได้นะครับราวบนก็สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาใส่กับคูโบต้า L50 นะครับ ชุดคัสซีตัวนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า 4 เป็นตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราเอกลักษณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ เจาะช่องมองหลังแล้วก็ขาตั้งปรับเกลียวนะครับกล่องเครื่องมือพร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีเหล็กรางน้ำหน้า 4 นะครับ เราจะซับคอให้แบบนี้นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับกระทะขอบ 15 ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ลูกค้าให้ใส่ลายนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากใส่ลายก็แจ้งมาได้นะครับ จะติดลายรอบคันนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านท้ายนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุก3ตันถึง3ตัน5นะครับ สามารถบรรทุกได้นะครับ นี่ครับใส่ลายทั้งคันนะครับราวบนนี้เราก็มีแถมไว้ให้นะครับ กันมันฉีกนะครับ
ขายน้ำมันสองสองปีพี่ไก่
พ่ออันนี้เราอยู่บ้านอะไรนะครับ
โคกหินช้าง
โคกหินช้างตำบลอะไรพ่อ
สาหร่าย
อำเภอ
ชุมพวง
จังหวัดโคราชนะครับ
ครับผม
พ่อเห็นพ่วงแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหมครับ
โอ้ชอบชอบดี
สวยไหมครับ
สวยสวยสวย
อันนี้พ่อจองนานยัง
อ๋อ
เป็นเดือน2 เดือน
เป็น เดือน2 เดือนนะเพราะว่ามัน
2 เดือน มันคิวมันเยอะนะครับ
คิวเยอะต้องรอคิว
ครับ เห็นพ่วงแล้วโอเคไหมพ่อสวย
สวยสวยโอเคโอเค
โอเคนะครับ
ทันสมัยดี
อันนี้สามารถเปิดข้างได้นะครับละ
เปิดข้างในรอบเลย
เปิดข้างได้ราวบนถอดได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ
สะดวก สามอย่าง
นี่นะครับ เปิดข้างได้แบบนี้นะครับ ทั้งฝั่งนู้นก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้พื้นเราก็เชื่อมให้เต็มนะครับ พื้นเชื่อมให้เต็มนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกมันสำปะหลังก็ประมาณ3ตันถึง3ตัน5นะครับ แบกได้สบายนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเอาใส่กับคูโบต้า L50 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ